เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
อะไรเฮ้าอะไร
บีบกัน เอา พลอยพลอยพลอย
ไม่ดื้อนะครับ ถือว่าไม่ดื้อเลยนะ
รับชาวต่างชาติได้เหรอ
ใช่ นิ่ง บัวเบื่อแล้วดูฝรั่งอาบน้ำเบื่อแล้ว
โอ้ย นี่เห็นไหมบัวก็ฟังอยู่นะหนีบกันคออยู่นะเอ๊ะทำไมบัวแม่เก่งจังเลยลูกหึ ทำไมบัวแม่เก่งจังเลยเนี่ย
บัวว่าใจย่องใจย่อง
ฮะ ทำไมลูกชายเก่งจังเลยครับ นี่
ฮะ <laughs> ร้อนไง
นี่
กินแล้วนอนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ
เฮ้ย
ไอ้ทีมฮะ ปะเบิ้นมาถ่ายคลิปพวกปะเบิ้น เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
นี่
หัวไปเบิ่งหมานะ
อย่านะ อย่านะนี่นะ นี่ อย่านะ นี่ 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 หยุดเลย
โอ้ ชื่อนะครับข้างหลัง
โอ้ย
เอาโอ้
นี่ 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 หยุดเลย
ชื่อนะครับข้างหลัง
โอ้ย
เอา ว้าว แดดสิ แสบหน้าไหม ฮะ
ยัง
วัวเดินชิวๆเอ๊ะ เดินนิ่งให้เราเนี่ย ใช่บัวหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่บัวหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ เก่งแท้ลูกทำไมลูกเก่งจังเลยอ่ะ
ดูห่างเหินกับวัว ต้องใช้เลนส์ใกล้ๆ โอ้โหสวยมากครับ
โอ้ย
เป็นภาพที่
เดินเร็วๆก็ได้ลูก แค่ร้อน
สวย อะไรนะ
เดินเร็วๆก็ได้ลูก
เดินเร็วก็ได้ร้อนเหรอ ทำไมว่างั้นล่ะ เอาละครับเอาละครับชื่นครับเอาละครับชื่นเล่นแล้วครับผมโอ้โหหมุนซ้ายหมุนขวาครับโอ้โห เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
ยังคือบ้านคือเบื่อไปได้
เออ
เคยล้างยาง
เออ
โอ้ย
เออ
ไปเลย
รอโนหรือเปล่า
ไปเลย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  ไปเลยเลย ล่มแล้วลูกล่มแล้วล่มแล้ว อ๋อ คอยคอยคอย
เฮ้ยบัวแสกไปแล้ว
อ๋อใจเย็นๆเอ้ยใครไปไหนเลยคอย คอย
โอ้ยทิ้งกัน3ช่วงนะครับ นี่ ชื่น โนยนู่น เออ อ้าว รอไปเสียว่ะ ไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่แข้งหัวแล้ว
เสียงตามองแล้วค่ะ
สิ่งตาแนมละ
โอ้ย
โตมายังเล่นเหมือนเด็กไหมดู เรา ยังเอาอยู่นะครับผมแม่ เอาอยู่ในที่นี้คือหนึ่งเขาไม่เคยวิ่งหนีเราเนาะ ไม่เคยแบบว่า ขี่ๆแล้ววิ่งหนีไปเลยให้ไล่จับ ถ้าอย่างนั้นต้อง ควานไม่ได้มัน เล่นอย่างนี้นะครับ สอง ตอนขี่ไม่เคยทำอะไรควานตกนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาชื่อมาเร็ว ภาพ สวีท สวีทหรือซิลไลท์ ซิลไลท์มันหน้าท้องเขาเปล่า ภาพที่มันถ่ายย้อนแสงเป็นเงาดำๆอะ
เฮ้ยเจอมีตังค์แล้ว
มีตัง มีตัง
ไม่ต้องไป
มีตังมีตัง
ไม่ต้อง
มาเร็วมาเร็ว ไม่ต้องอยู่ตรงบ้านวันนี้เร็ว มูมาตามแล้ว เดี๋ยวก็วิ่งกลับบ้านดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับบัวแต่ก่อนบัวเทแถวนี้แหละ
ทำไมบัวเดินในหลุมลูกแม่เสียว
เอา ชื่นหันหลังเดินแล้ว ชื่น ไม่มีตัวเปิดนะครับถ้าลำพูนด้วยน่าจะเปิดดี หางละ หางชื่นติดเทอร์โบแล้ว ปิ้ว โอ้โหดูครับ แม่นางดากลาย วันขึ้นตลอดทุกครั้งปีครับ อยู่ในปีกว่าๆละ นิ่งนะได้นำหน้าเขา เดี๋ยวอีก2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี ดูว่ะ เอาละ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 บอลเริ่มแข็งแล้ว เดินนำหน้าเขาไม่ได้นะเราวิ่ง ต้อง มองแค่หลังก็พอ เดี๋ยวบัวก็พยายามมองเรานะ <laughs> ดู smart มาก ดูสมส่วนนะเอา
ไป
ดูเข้าบ้านแล้วนะครับ เดินเข้าบ้านแล้ว เห็นแต่ดักตะปูตะปูอยู่ โอเคนะครับ ถึงบ้านแล้ว แม่แม่ อ้าว
ขอบคุณนะครับลูกชา
สวัสดีครับ
ย
ถอยมาเฮ้ย มา